แล้วก็อาจารย์แนทอาจารย์แนทด้วยเอ้ยฮัลล่า
ไอ้แนทเนี่ย
เฮ้ยเอาไอ้ปูมาเลยไอ้ปูอ่ะ
เอ อ เออ
เฮ้ยคนไอ้คนเจ็บหายใจไม่ออกอะมูนะ
ยุดไอ้ปูมึงไงยุด
เออ เอ
หยุด
อมาเอาไปแล้ว
ยืนไหนวะ เดี๋ยววะ
เออ
ไหนวะ
แนทเชื่อกูดิไอ้เหี้ยจะได้ดีเชื่อกู ไม่ไม่แกล้งกูแล้วมึงจะได้ดีเชื่อกู
แกล้งกูไว้
เฮ้ยกูไม่เคยทำอะไรมึงเลยไอ้เหี้ย กูดีทุกคนเนี่ย กูไม่เคยกวนตีนใครเลย เออ เออ เออขอเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีลงเว็บอีก
เออขอร้องละเออโอ้ยเย็นเว้ยเหี้ยน้ำไหลมาแล้ว เออไอ้แนทไอ้สัส
อ่าอาจารย์แนท
เออ
อาจารย์แนท
พี่เชื่อผมดิพี่ เชื่อผมดิพี่เดี๋ยวผมพาพี่ไปสบายเลยเชื่อผม
มีมีโปรโมชั่นด้วยอ่ะ
จริง ผมผมไม่ลืมเลยจริงนะใครช่วยผมเลยจริง
ฮิตเลอร์ฮิตเลอร์ คาราบาว ฮิตเลอร์ฟันดำฟันดำ
เอ้ยเอ้ยมึงลืมตาก่อนมึงลืมตาก่อนนี่ไอ้ยศ
เออเจอกันไอ้สัส
อะไรเอ่ย อะไร
เนี่ยของใครเนี่ย
ของผม
ใช้ได้เลยอย่างนี้
นี่มึง
เฮ้ยมึงวาดผมแสกกลางก่อนเลยเนี่ยหัว
เฮ้ยบัวเจ็บหายใจไม่ออก
นี่วาดตรงนี้ดิใส่ให้มันหน่อย
บอยโตนบอยโตน
ไอ้เหี้ยแล้ว ตัวต้นเอาเอา
ตีนใครวะ
เอา
บอยโตน
เฮ้ยเฮ้ย
เอาพี่อาร์ต
ใส่ผมให้มันแล้วใส่
พี่อาร์ต
นี่ใส่นี่เลย
ไอ้
พี่อาร์ต
ไม่ทำไม่ท
ร้านเลยว่ะ
ไอ้ ไอ้กูนึกว่ากูจะนอนอยู่บ้านสบายแล้วเนี่ย ไอ้ลากใครชวนกูมาเนี่ยวันเนี้ย
ไอ้ไอ้ดัก
ไอ้เหี้ยใครปั่นกูวะ ไอ้ห่าแล้วบอกคนนี้มีของดี เออพี่เชื่อผมนี่ผมพาพี่ไปดิไม่กลัว มาผมดิปีปาร์ตี้เชื่อผม จริงได้ได้ของดีเลย
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมึงบอกโหดร้ายอ่ะ
เออ
บอลมันเหลือแล้วบอลเหลือ
พอแล้วอาจพอแล
บอลเห้ลือ
ว แหมหัวนมใหญ่ใหญ่
โอ้ยเหี้ยน้ำแข็งละลายแล้ว
มันแน่นไปเปล่า
เฮ้ยใครเอาน้ำแข็งเข้ามาในขวดเหรอ
เออ เออ เออ
หายใจออกยัง
เออ
ช่วยยัง
สาวมาไว้เตย
เฮ้ยเรียกมาคุยกูเนี่ย เดี๋ยวกูจัดให้พวกพี่ โอ้ย
ไม่สลด
เออเออ
บอลหมอยไว้หมอยหมอย
เอออย่า ไม่มี เออ เออ
ว้าวว้าว
เออ
หมอยบานเลย ไอ้ยานคนเดียวเลย
เอ้าออกทำไมเล่า น้ำมันยังไม่ขังเลยต้องให้น้ำนองหน่อย
โอ้ยชาแล้ว โอ้ยชาแล้ว
นี่กอบไปพัดกอบไปพัด
เฮ้ยรุ้มันบอกว่ามันขออยากลองแทนว่ะ
ได้รุด
ไอ้รุ้เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้รุ้ไอ้รุ้ไปไหนวะ
พูดอะไรเลย
พึ่งพึ่ง
บ่อท้ายรถยังเหลือนะ
อ๋อ บอลเหลือเยอะ
ไอ้นิว นิว
ฮะ
อยากได้เด็กก็
เอ้ย
เอ้ยลากไปช่วยกูด้วย
ไอ้มนกูไปไหนวะเนี่ยแบต
เอ้
เอ้ย
หมดทุกคน
ยกูทำยังไงล่ะไอ้เหี้ย
ลากเนี่ยมึงเชื่อกูดิ
แบตหมด
ให้กูทำยังไงล่ะ
มึงเชื่อกู
จริง
โอ้ยเย็น
ดับไปเฉยๆอ่ะ
เป็นตัวอะไรของมันวะ
โอ้ยการเป็นคนเจ็บที่แม่งสุดยอดเลยเหี้ย
กระเจียวไงมือกำกระเจียวอยู่เนี่ย
เออ
สโต
เอ้ยอะไรวะ เออ
กูดูอยู่ตั้งนานไอ้เหี้ย
เออ
มันไม่ใช่เลยกูงงนะเนี่ย
เอ อ
แน่พุงเลยพุง
เออ เออเอออะไรรัดตีนวะเนี่ยเอ้ย
ปิดปิดปิด
เออ เออ
คิ้วเลย คิ้วจันเลย
เออ
นี่หานี่มึงสักมาสวยนะเนี่ย
พอยังพอยัง
นี่สักยันหัวไหล่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาพอยัง
ตัวอะไร
พอยัง
เออ
พอยัง
เออ
พอยังพอยัง
พอยัง
เออยอมแล้ว
ไม่ได้ถามว่ายอมหรือไม่ยอมถามว่าพอยัง
พอแล้ว พอแล้ว เออ
ร้องไห้ก่อนร้องไห้ก่อนแล้วถึงจะปล่อย
เปิดตา
ล้างออกยากด้วยเนี่ย
อายอะไร
เออเดี๋ยว
โจรสลัดโจรสลัดดีนะเรามีเหงื่อไม่งั้นไม่ติด
เดี๋ยวพี่พี่ทำผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีคนลำหน้าหน้า ผมตัวเฮลเลยพี่
ตัวเฮลตัวเฮลด้วยนะตัวเฮล
ไปพรุ่งนี้เนี่ยเล่นมันแน่พี่ไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจัดการให้ใครสนใจใครมาผม จัดให้เลยตรวจเลยพี่
ยังยัง
ยอมเลย
หมดแล้ว เละแล้ว
ยอม เออผมหมดเลย ผมสู้ไม่ได้แล้ว ผมยอมมีทุกอย่างเลยพี่ จะเอาอะไรบอกให้จัดให้ เดี๋ยวเต้ย
ไม่น่าเลยกู
เดี๋ยวเต้ยจัดให้
พี่อาจจะไม่เลิก